ครับกับสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องลุงของเก่าสามชัยก็ดีนะครับ พี่น้อง สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเมธัมมังเมสังฆังเมพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังโหม โอมหานชาลิติอิติอรหังจักขุปันทังนะชาลิติ สัมมนามหาสัมมนามนุสสุทธิมาคัจฉยะคัจฉาหิอิติสาวละโออะมะโอมะมะอาโอนะมะพะทานมะอาอุสาวละโอมานะชาลิติเอหิมะมะ ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่าสามชัยขอพี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้และวันต่อไปข้างหน้าใกล้จะถึงวันที่1แล้วนะครับ พี่น้อง ลุงของเก่าขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่วันนี้ลุงจะลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ครับ พี่น้องขอ FC ทุกท่านนะครับ ลุงของเก่านะครับ ขอฝากช่องใหม่นะครับ ขอพี่น้องผู้เข้ามาใหม่หรือคนเก่าก็ดีนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ดูที่ช่องเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ของลุงของเก่านะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ให้ติดตามนะครับ สำหรับหวยลาวหวยออมสินและหวยลาวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ให้พี่น้องเข้าไปติดตามนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องตามหวยใหญ่ก็ตามที่ช่องเดิมนะครับ หวยออมสินและก็หวยรัฐบาลนะครับ วันนี้ลุงจะลงให้นะครับ ช่องใหม่ที่เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับ เป็นช่องใหม่ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น2ช่องนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฮานอยนะครับ วันนี้วันที่28แล้วนะครับ วันที่29หวยลาวนะครับ จะลงให้ที่ช่องใหม่นะครับ เข้าไปติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ พี่น้อง ลุงของเก่าขอฝากไว้ด้วยนะครับ <coughs> ก็เข้าไปที่ช่องนะครับกดติดตามที่ช่องเรื่องเล่าเช้านี้นะครับเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ด้วย FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับ ก็ลุงจะลงให้เป็น2ช่องนะครับ ช่องนี้จะเป็นหวยใหญ่นะครับหวยรัฐบาลและก็ออมสินเท่านั้นนะครับ พี่น้องเข้าไปติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วย ก็เข้าไปชมกันนะครับขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านผู้ติดตามลุงของเก่านะครับจะเป็น2ช่องนะครับ ก็เข้าไปดูที่วันที่29และวันที่28วันนี้และพรุ่งนี้นะครับเป็นหวยลาวนะครับวันจันทร์นะครับ และก็วันนี้ฮานอยนะครับ พี่น้องต้องเข้าไปดูที่ ช่องใหม่นะครับ ก็ช่องเก่าวันนี้ ผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับวันที่1กคนะครับตัวเลขนะครับ ของฉลากออมสินนะครับ <coughs> ซื้อกันไว้นะครับไม่ปักหมุดให้นะครับแล้วแต่พี่น้องหาซื้อกันเองนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ก็ลุงลงให้นะครับทั้งทำงานไปด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลา add ไลน์นะครับ add ให้พี่น้องนะครับเมื่อวานนี้ก็ฮานอยก็เข้านะครับ ก็เกือบไปนะครับ3ตัวแตกนะครับเป็น929ครับเลขที่ออกหน่วยพิเศษนะครับ919นะครับเฉียดแต้มนะครับ ก็ ขอฝากพี่น้อง FC นะครับเข้าที่452นะครับเข้า52เต็มๆนะครับที่ VP นะครับพี่น้อง เข้าไปติดตามที่ช่อง เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับ พี่น้องก็จะได้กันนะครับพอลุงไม่ได้ส่งให้ก็เข้าไปดูนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาถามลุงได้นะครับแต่ลุงจะบอกให้นะครับให้เข้าไปติดตามที่ช่อง เรื่องเล่าลุงของเก่าก็แล้วกันนะครับขอฝากไว้ด้วยพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามลุงนะครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ก็ ไปตามเอาซาเล้งนะครับมาไว้ให้พี่น้องนะครับ อยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาถามนะครับตัวเท่าไหร่นะครับพร้อมรถนะครับ มีที่ลุงของเก่านะครับพี่น้อง อยากได้ติดตั้งให้เอารถมาเองก็ได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย <coughs> สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับงวดนี้นะครับก็ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับวันที่1กค63นะครับฉลากออมสินนะครับ ตัววิ่งตัวรูดที่4และ6นะครับพี่น้อง จดกันไว้นะครับตัวรูดนะครับ4กับ6นะครับตัววิ่ง8กับ2น่าจะเป็นนะครับ สำหรับงวดนี้ คงจะเข้างวดที่แล้วก็เข้า2ตัวนะครับ พี่น้องมาติดตามกัน ต่อกันเลยนะครับ3ตัวแตกน่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้ที่246นะครับ248 260นะครับ286นะครับจดไม่ทันจดใหม่นะครับ246 248 260 286นะครับ3ตัวนะครับพี่น้อง ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางสูตรก็คือสูตรมีผิดมีถูกนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง แล้วแต่ท่านนะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นสถิติเท่านั้น นะครับ ก่อนซื้อหากันนะครับ ก็สำหรับฉลากออมสินนะครับ2ตัวแตกนะครับน่าจะเป็นกับตัวด้วยนะครับสำหรับตัวเลข9ชุดนะครับ <coughs> มาที่หลักสี่ ก็หลักสี่ก็น่าจะเป็นนะครับที่4224นะครับพี่น้อง4664 4884นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับน่าติดตามสำหรับตัวเลขนะครับ เลข6ก็เป็น60 62 68นะครับกับตัวด้วยนะครับ06 26 86นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับน่าจะแตก3ตัวน่าจะแตกได้นะครับ ก็มาที่8นะครับ8ก็มีที่80 82 83กับตัวด้วยนะครับ08 28 38นะครับ ก็เจาะเด็ดเน้นให้แล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับเจาะให้แล้วนะครับมีประมาณนี้ ฝากพี่น้อง FC นะครับ เจาะเด็ดเน้นให้นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับงวดนี้นะครับกับตัวด้วยพี่น้องสูตร เต็มนะครับสำหรับสถิติแนวทางนะครับ ที่ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับพี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามนะครับตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับ ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ฉลากออมสินนะครับพี่น้องหาซื้อกันไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็สำหรับ วันที่1กคนะครับ 63 กันนะครับหวยรัฐบาลตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ คงจะเข้านะครับงวดนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะครับที่ลุงทำให้นะครับ ก็ถ้าไม่ติดที่เลขอันนะครับพี่น้อง ไม่ปักหมุดให้หาซื้อกันเองนะครับ ซื้อก่อนด้านนะครับงวดนี้แล้วแต่ท่านนะครับหวยรัฐบาลนะครับหาซื้อกันไว้ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะครับ มา ที่349นะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับที่349นะครับจับ1ชุด ก็วนตัวนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น349นะครับ267 346 384 863นะครับพี่น้องตัวเลขที่น่าจะเป็นขึ้นแต้มลดแต้มนะครับพี่น้องสถิติก็คือ ให้พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง ลุงลงให้นะครับกลับตัวด้วยที่4994นะครับงวดนี้ ซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับหวยรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแล้วแต่พี่น้องไม่ปักหมุดให้ หาซื้อกันเองนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่นะครับ8448พี่น้องกลับตัวด้วยนะครับตัวเก่าจะมาไหม นะครับ6776 4664นะครับ ก็ คงจะไม่อั้นนะครับเลขตัวเดิมนะครับ3443 8228นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ2772นะครับ2882กลับตัวด้วย ที่ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไว้ด้วยหน้าที่นี้นะครับ ลุงของเก่า ขอฝากกันไว้ ขออภัยนะครับ ผู้เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอฝากช่องใหม่นะครับ เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับไปติดตามนะครับ หวยลาวกาฮานอยที่ช่อง2นะครับ ช่องนี้เป็นช่อง1นะครับ ช่อง2ก็เป็นเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ผู้เข้ามาใหม่มาเก่านะครับเบอร์ add ไลน์ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับที่ 0933933188 นะครับเบอร์ add ไลน์นะครับ add เข้ามาที่ลุงของเก่านะครับลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางสถิติหวยเท่านั้น ไม่ให้งมงายนะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ซื้อรัฐบาลกันไว้นะครับซื้อลอตเตอรี่พี่น้องขอฝากไว้ด้วยวันที่1 กค 63นะครับ นี่คือหวยรัฐบาลนะครับหวยวันที่1นะครับพี่น้อง ก็สถิติเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูให้จบอย่าข้ามโฆษณานะครับ พี่น้องฝากกันไว้กดไลค์กดแชร์กันแชร์วนไปเลยนะครับ พี่น้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ลุงของเก่าขอฝากไว้ด้วย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องที่เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ จะเป็นฮานอยกับหวยลาวนะครับขอฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปต่อนะครับที่ช่อง2นะครับ พี่น้องขอฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับขอพี่น้องจงโชคดีมีความสุขนะครับ ขอให้ได้กันร่ำรวยร่ำรวยในงวดนี้นะครับสำหรับผู้ที่อนุโมทนาบุญก็มาลุงก็เป็นสะพานบุญให้นะครับ ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ